สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับพวกเรา Thrustmaster EVO Racing 32R Leather นะครับชื่อจะยาวไปไหนก็ไม่รู้แต่อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วและผมก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยมากับ Quick Release 2 แบบเลยอย่างที่เห็นตอนนี้อยู่เนี่ยจะเป็น Quick Release แบบใหม่ที่ใช้กับ t818 กับ t598 นะครับแต่ Quick Release แบบเก่าเนี่ยเขาก็ให้มาในกล่องเหมือนกันนะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่คือ Quick Release หน้าตาแบบเก่าที่เราคุ้นเคยที่อยู่ใน t300 rs gt อยู่ใน TGT 2 นะซึ่งเราก็ต้องติดตั้งไอ้ตัวนี้เองนะด้วยการติดตั้งสายแพรข้างหลังเนี่ยข้างหลังตัวนี้มันจะมีสายอยู่แล้วเราก็ต้องไปเสียบกับตัวพวงมาลัยข้างหลังนะแล้วเราก็ขันน็อต4รูเนี้ยเข้าไปเพื่อยึดนะครับโดยที่วิธีการใส่ Quick Release ติดตั้ง Quick Release เนี่ยก็จะอยู่ที่กล่องตามที่เห็นนี้เลยนะก็ไปทำตามรูปนะครับเพื่อนๆแค่น็อต4ตัวแล้วก็สายแพร1ปลั๊กแค่นั้นเองสำหรับตัววัสดุของ Quick Release เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะก็จะเป็นพลาสติกดำๆหน้าตาแบบเนี้ยนะอ๋อแล้วก็ลืมไปเลยคลิปนี้สปอนเซอร์โดย BanLeong Chin Inter นะครับใครสนใจอุปกรณ์ Sim Racing BanLeong Chin Inter เขามีขายทั้ง Moza Thrustmaster Logitech Next Level Racing นะครับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ Sim Racing เนี่ยก็ฝากไปดูสินค้าของ BanLeong เขาด้วยละกันนะเขาสปอนเซอร์คลิปนี้แล้วเขาก็เป็นคนส่งพวงมาลัย evo racing Thrustmaster 32R Leather มาให้ผมด้วยนะครับเนี่ยวงนี้เลยโดยที่ค่าตัวของพวงมาลัยตัวนี้นะวันที่ทำคลิปเนี่ยอยู่ที่ 14,990 บาทนะครับ Housing ของตัวพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นพลาสติกครับผมอ่ะมาดูข้างหลังกันนะตรงนี้เป็นพลาสติกหมดเลยนะ แล้วก็ Quick Release เนี่ยอย่างที่บอกไปมันก็เป็นพลาสติกเหมือนกันแต่ตรง Quick Release เนี่ยถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะเป็นโลหะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะอันนี้ของ Moza นะครับ Quick Release ข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นเหล็กนะครับโลหะหมดเลยแต่ Housing เนี่ยมันก็พลาสติกเหมือนกันนั่นแหละแต่ตรงเนี้ยมันจะแข็งแรงครับถ้ามาดูกันที่ด้านหน้าต่อนะครับด้านหน้าตรงนี้เป็นเพลทอลูมิเนียมปัดเงาสีดำก็หน้าตาก็เหมือนพวงมาลัยเดิมๆของ T300 rs gt นะคือเหล็กปัดเงาสีดำอะประมาณนี้แหละแล้วก็มีปุ่มต่างๆมาให้ใช้เยอะพอสมควรนะปุ่มตรงนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันสามารถเลื่อนแบบแนวทะแยงได้เพื่อความถนัดของแต่ละคนนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย drift เนี่ยก็อาจจะอยากให้มันอยู่ข้างในตรงนี้ไม่งั้นเวลาพวงมาลัยมันตีไปตีมาเราก็อาจจะเผลอไปกดได้แต่ถ้าคนที่เล่นสาย circuit เนี่ยอาจจะอยากให้เอื้อมมือมาใกล้ๆหน่อยง่ายๆหน่อยอย่างเงี้ยก็สามารถแบบเลื่อนให้มันเข้าไปชิดได้เช่นกันนะส่วน feeling การกดปุ่มด้านหน้าเนี่ยนะครับก็ธรรมดาธรรมดาครับไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีอ่ะ มันก็เหมือนปุ่มของไอ้นี่ครับ Moza VGS ครับเดี๋ยวผมกดให้ดู อันนี้ Moza VGS นะเนี่ยมันจะประมาณนี้แหละ เนี่ยมันประมาณเดียวกันคุณภาพปุ่มประมาณเดียวกันกับตัวนี้นะ แต่น้ำหนักของพวงมาลัยตัวนี้ค่อนข้างเบาเบากว่าพวงมาลัยตัวอื่นที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆดูก่อนหน้านี้หมดเลยนะแล้วปุ่มตรงนี้เนี่ยบิดซ้ายขวาได้กดลงไปได้ซ้ายขวากดลงไปได้ตรงนี้มีจอยสติ๊กซ้ายขวาหน้าหลังแต่กดลงไปไม่ได้นะครับปุ่มตรงนี้ก็เช่นกันนะครับซ้ายขวาแล้วก็กดลงไปได้นะสำหรับด้านบนมีพิเศษหน่อยมีปุ่ม2ปุ่มนี้นะครับ2ปุ่มนี้เนี่ยเป็น ไว้ตั้งค่าตัวพวงมาลัยตัวนี้แหละ ตัวพวงมาลัยตรงนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะมี เป็นไฟ LED บอกรอบเครื่อง แล้วก็ มีทั้งธงแล้วก็มีพิษด้วย โดยที่การตั้งค่าของวิธีการขึ้นของไฟ LED อ่ะไอตัววัดรอบเนี่ยมันมี การแสดงผลอยู่ 2 แบบ ซึ่งก็จะใช้ปุ่ม 2 อันนี้แหละนะครับในการตั้งค่า เดี๋ยวผม ขึ้นวิธีให้ละกันนะระหว่างการปรับบทไปปรับบทมานะ โหมดแรกเนี่ยครับผมไฟมันจะขึ้นทีละดวง 1 2 3 4 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ และสีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะ แต่โหมดที่2เนี่ยก็คือไฟเนี่ยมันจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะไฟมันจะขึ้นคือแต่ละขีดเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเดียว และขึ้นจากเขียวเหลืองส้มแดงอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไฟ LED เนี่ยครับเราไม่สามารถปรับสีได้นะอย่างน้อยก็ตอนนี้ที่รู้นะครับแล้วก็ตัวไฟ LED ตัวนี้เนี่ย ใช้ได้กับหลายเกมเดี๋ยวผมขึ้นรายชื่อเกมไว้ให้แล้วกันเนาะแต่ว่าเกมหลักๆที่มันสำคัญแล้วมันใช้ไม่ได้ตอนนี้อยู่เนี่ยก็คือ Assetto Corsa 2014 เกม Assetto Corsa ที่ mod เนี่ยครับและอีกเกมหนึ่งเนี่ยก็คือ Assetto Corsa Evo นะ2เกมนี้ ใช้ตัวไฟ LED บอกรอบเครื่องตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่อย่าง Forza 5 เนี่ยใช้ได้ iRacing เนี่ยใช้ได้ Assetto Corsa Competizione ก็ใช้ได้นะครับ และก็ยังใช้ได้อีกหลาย ๆ เกมเลยนะ แต่ว่าการใช้งานของตัวไฟ LED เนี่ยมันปรับแบบ manual ก็คือเราต้องมานั่งกดปุ่มนี้ 2 วิ balance สวิตช์นั้นสวิตช์นี้จะมี2สวิตช์นี้ให้ปรับไปปรับมาปรับอันนึงปรับโหมด อันนึงปรับความสว่าง ข้อเสียของตัวไฟวัดรอบตัวนี้เนี่ยคือด้วยความที่เขาไม่ได้ใช้ผ่านตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเราเวลาเราใช้เล่นงานเล่นในคอมเนี่ยเราอยากจะปรับอะไรเนี่ยตัวเนี้ยมันปรับได้แค่นี้แหละ ใจผมไม่อยากให้มันมีแบบให้เราเลือกง่ายๆว่าแบบกดคลิกโหมด1กดคลิกโหมด2ในคอมพิวเตอร์นะแต่มันไม่มีนะครับแล้วมันก็ทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนเนี่ยไฟพวกนี้ได้ว่าแบบพอรอบเครื่องกี่รอบกี่พันรอบเป็นสีอะไรใกล้ถึง redline เป็นสีอะไรอะไรเงี้ยไม่สามารถทำได้มันก็คือค่าที่เขาตั้งมาให้เรา เราก็ใช้ตามที่เขาตั้งได้แค่นั้นเลยนะครับแต่ถามว่าการใช้งานเนี่ยจากที่ใช้ไปมีปัญหาอะไรไหมไม่มีปัญหาเลยนะก็เป็นแบบมาตรฐานทั่วไปที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะคือถึงเราจะไม่สามารถ custom มันได้อะแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะไปเปลี่ยนอะไรมันนะมันใช้งานได้โอเคอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆคือเขาคิดมาแล้วแหละนะ Paddleshift ของเขาครับเป็นโลหะนะแล้วก็เป็นโลหะที่ไม่ใช่แผ่นแบบ เรียบๆนะครับมันจะมีสันๆมีงุ้มๆนะทำให้เวลาที่เรากดเนี่ยมันแบบจับถนัดดีนะมันรับกับองศาที่นิ้วเรากดได้พอดีเลยนะ แล้วก็เราสามารถเลื่อนนะครับปรับตำแหน่งให้มันยื่นออกมามากกว่านี้ได้อีก1ตำแหน่งนะครับสาเหตุที่มันปรับได้เพราะว่าพวงมาลัยด้านหน้าตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันมี น็อตอยู่6ตัวตรงนี้เห็นไหมแล้วก็มีน็อตพิเศษเพิ่มมาจากปกติอีก4ตัว1 2 3 4ตรงนี้นะครับ ถอดน็อตทั้งหมดนี้นะครับ10 ตัวนี้เนี่ยและเราสามารถเปลี่ยนพวงมาลัยได้แต่มันไม่ใช่ว่าเราสามารถเปลี่ยนพวงมาลัยอะไรก็ได้หรือเอาพวงมาลัยรถจริงมาใส่ได้มันจะต้องเป็นพวงมาลัยของ Thrustmaster เขาบังคับให้เราอยู่ใน Ecosystem ของเขานะครับซึ่งพวงมาลัยที่ตัวนี้มันเปลี่ยนได้เนี่ยนะมันก็ตามข้างกล่องเขาเลยนะคือเขาจะมีพวงมาลัยเสริมเนี่ย สองพวงเนี้ยมาให้เราเปลี่ยนได้โดยที่ตัว ฐานตัวปุ่มอะไรพวกนี้ยังใช้ตัวเดิมอยู่ขันแค่น็อต10 ตัวนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนได้เลยนะซึ่งเวลาถอดออกมาแล้วเนี่ยครับหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะนอกจากที่ Paddleshift จะเลื่อนออกและเลื่อนเข้าได้แล้วเนี่ยตรงนี้ครับถ้าเพื่อนสังเกตเห็นไหมอันเนี้ยแม่เหล็กตัวนี้เป็น Paddleshift แบบแม่เหล็กครับ feeling การกดดีมากตึกตักตึกตักเลยนะแต่เสียงเขาไม่ได้ดังครับและเราสามารถที่จะ ลดความดังของเสียงได้อีกเขาให้ตัวแถบสติกเกอร์มาให้เราแปะลดเสียงเพิ่มด้วยนะคือแต่ตอนนี้ก็เรียกว่าเบาแบบเบามากๆแล้วอะผมก็ ไม่ได้แปะเพิ่มจากนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันพอแล้วนะครับแล้วเวลาเราเล่นเกมไปเนี่ยเสียง Paddleshift ไม่ได้ยินเลย แล้วก็ระยะแอนองศาของ Paddleshift เนี้ยเราสามารถปรับได้และความเรียกว่าอะไรแบบความใกล้ไกลของ Paddleshift ในแบบแนวแกนดิ่งเงี้ยเราสามารถปรับได้อีกนะครับให้มันมาชิดแบบนิ้วชี้ผมเพิ่มขึ้นได้นะแบบตอนนี้มันห่างอย่างนี้ใช่ไหมสมมติผมอยากจะให้นิ้วชี้อยู่แค่นี้ก็ทำได้เหมือนกันนะปรับได้นะครับเพื่อนๆเขามีคู่มือมาลองปรับกันตามคู่มือกันแล้วกันเนาะแล้วก็ระยะกดของตัว Paddleshift ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในแบบเดิมๆที่เขาให้มานะเดิมๆโรงงานยังไม่ได้เปลี่ยนนะแต่เราปรับได้อีกนะครับเพื่อนๆเพลทด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็เป็นพลาสติกนะแต่ที่เห็นเป็นออกแนวลายคาร์บอนเนี่ยเป็นแค่สติกเกอร์นะครับเพื่อนๆและพูดถึงสติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์พวกนี้เนี่ยเขาก็ มีมาให้เราแปะเพิ่มได้นะครับอยู่ในกล่องนะ นี่แต่ผมยังไม่ได้แกะนะครับเนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะครับเพื่อนๆก็แปะเพิ่มได้ตามที่เพื่อนๆถนัดนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆดู texture ของหนังของพวงมาลัย evo racing 32R Leather นะครับ เป็นหนัง ผมไม่คิดว่าเป็นหนังแท้นะแต่ว่าก็เป็นหนังเทียมที่นุ่มครับ เกรดเนี่ยถือว่าดีเลยนะ แต่ข้างในผมคิดว่าเป็นแกนข้างในเป็นพลาสติกนี่แหละนะ แล้วก็หุ้มด้วยหนังดีๆข้างนอกเอานะครับเนี่ยคือเกรดมันโอเคมากๆเลย texture อะไรดีมากเลยจับนุ่มครับกดแล้วยุบนะกดแล้วมีการยุบแล้วก็ในรอบพวงเนี่ยเขาจะ เย็บตะเข็บเป็นด้ายออกแบบสีเหลืองๆนะครับเพื่อนๆนะดำตัดเหลืองครับโทนของพวงมาลัยตัวนี้นะสวยดีสวยดีเลยแหละและการเย็บของเขาเนี่ยค่อนข้างประณีตครับงานโอเคเลยนะเนี่ย ดูมุมสันด้านข้างนะครับนะเนี่ย เสียดายว่าด้านบนตรงนี้น่าจะทำแถบสีเหลืองๆมาให้เราหน่อยนะอันนี้น่าเสียดายไม่งั้นนี่สวยเลยนะ ใช่ไหมให้เพื่อนๆจินตนาการเอาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มีเหลืองๆอยู่ข้างบนผมว่าสวยดีนะถ้ามันมีเหลืองๆอ่ะเสียดายเขาไม่ใส่มาให้อ่ะอ๋อแล้วก็ชื่อ 32R นะครับเลข 32 เนี่ยมาจากเส้นผ่าศูนย์กลางของพวงมาลัยตัวนี้นั่นเองนะอยู่ที่ 32 เซนติเมตรครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเปรียบเทียบกับพวงมาลัย เสริมจากรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ของ Cammus นะครับมันก็จะไซส์เดียวกันเป๊ะๆเลยนะมันคือไซส์มาตรฐานเลยนะครับโดยปกติเนี่ย Thrustmaster จะเล็กกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงแต่รุ่นนี้เนี่ยเท่าคนอื่นละอันนี้ Moza RS นะครับผม เห็นไหม เท่ากันเลย เท่ากันเลยครับนะไซส์เดียวกันเด๊ะเลย ครับผมนะก็ด้วยค่าตัวของพวงมาลัยตัวนี้นะครับที่ 15,000 บาททอน10 บาทนะหรือ 14,990 นั่นเองนะ ถามว่าผมแนะนำไหมพวงมาลัยพวกนี้นะครับไม่ว่าผมจะหยิบมา VGS นะ Moza นะครับผม RSV2 หรือว่าพวงมาลัยของ Cammus ก็ตามนะพวกนี้ไม่มีอันไหนจำเป็นเลยนะครับเพื่อนๆไอ้พวกนี้คือของที่ไม่มีก็ได้แต่มันเป็นของที่เราอยากได้ด้วยความสวยงามครับ อย่างที่ผมชอบมากๆของพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยคือวัดรอบครับวัดรอบเนี่ยทำงานกับ T818 ข้างหลังผมเนี่ย ดีมากๆเลย มันทำงานไปด้วยกันอ่ะคือไฟที่มันติดเนี่ยมันเป็นไฟในรูปแบบเดียวกันที่มันติดเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูแล้วกันแล้ว มันคือความสวยงามครับ คือถามว่าไม่มีพวงมาลัยตัวนี้ที่ฐาน T818 มันก็มีไฟ LED ติดรอบฐานมันอยู่แล้วที่บอกรอบเครื่องเราได้อยู่แล้วแล้วจะมีไอ้นี่ไปอีกทำไมใช่ไหม ถูกต้องเลยครับแต่มันได้เรื่องความสวยงามไง แต่สำหรับคนที่ใช้ T300 อยู่หรือ TGT2 อยู่เนี่ยคุณไม่มีวัดรอบอะไรพวกนี้ที่ฐานการมีวัดรอบเนี่ยมันมีประโยชน์ขึ้นมากครับแต่ถ้าถามว่ามันจำเป็นที่ต้องมีไหมอ่ะบอกเลยไม่จำเป็นนะครับสรุปข้อดีของพวงมาลัย evo racing 32R Leather ตัวนี้นะครับหนึ่งเลยคือทำงานกับพวก T818 เนี่ยไฟติดเหมือนกันแนวเดียวกันดีมากๆเวลาใช้อลังการและสวยงามมากนะครับ Paddleshift ดีแล้วตอนนี้เป็น Paddleshift ที่แบบโน้มรับมือเราดีมากๆเลยนะถึงแม้ถ้าเราไปเทียบกับยี่ห้ออื่นอย่างเช่น Moza นะครับมันจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์สวยก็จริงแต่เวลาจับมันไม่ได้รับกับมือเรา เวลาที่มันโค้งรับมือเราอย่างนี้ ใช้แล้วรู้สึกดีกว่า ถนัดมือมากกว่าแล้วก็หนังของเขาที่เขาทำมาครับสวยงามนุ่มดีมากๆเลย นุ่มกว่ายี่ห้ออื่นๆนะอย่างที่ผมกด เนี่ย อันนี้ของ Moza นะ RS นะเนี่ยหนังเขาอะมันแข็งกว่าหน่อยนึงเทียบกับของ Cammus แล้วก็ Moza VGS เนี่ย มีแค่ไอเนี้ยที่นุ่มใกล้เคียงกันอันนี้ของ Cammus นะแต่ก็ยังแข็งกว่าอยู่ดีอะเทียบกับพวงมาลัยอื่นๆที่หยิบมาวันนี้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นแล้วเนี่ยตัวเนี้ยจับแล้วนุ่มสุดเลยหนังของเขาอะอันเนี้ยชอบเลย แล้วก็ stitching ของเขาเนี่ย เย็บได้มาสวยงามจริงๆครับ แล้วก็เรื่องของปุ่มนะครับ4ปุ่มนี้นะ1 2 3 4ตรงนี้ที่มันสามารถเลื่อนทะแยงได้เนี่ยอันนี้ก็ไม่เคยเห็นในพวงมาลัยรุ่นไหนมาก่อนนะอันนี้ตัวแรกเลยที่มีนะน่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์จริงนะสำหรับคนที่แบบอยากจะให้มันใกล้ๆมือกดแบบได้ง่ายนะฮะแล้วก็ตัว Paddleshift เนี่ยเราสามารถปรับระยะได้ค่อนข้างเยอะนะนอกจากปรับเข้าออกเนี่ยที่เด่นกว่าเรื่องนั้นเนี่ยคือเรื่องของระยะที่เราสามารถปรับได้ว่าให้มันชิดพวงมาลัยมากขึ้นหรือไกลพวงมาลัยมากขึ้นนะอันนี้ ไม่เคยสังเกตว่าเจ้าอื่นมีทำไหมหรืออาจจะมีถ้ามีก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถใช้กับพวงมาลัยของ Thrustmaster ได้ทุกรุ่นนะเพราะว่าเขาแถมตัว Quick Release ในแบบเก่ามาให้ด้วยนะคือเราซื้อพวงมาลัยรุ่นนี้ไว้เนี่ยเราใช้กับพวงมาลัย Thrustmaster ได้ทุกรุ่นเลยคือทุกรุ่นที่มันถอดพวงมาลัยได้เนี่ยไอเนี่ยใช้ได้แล้วผมก็แอบเห็น USB-C อยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับตอนที่แบบก่อนเสียบสายแผ่แต่ผมยังไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรนะแล้วการอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันก็ยังไม่มีให้อัปเดตก็เลยยังไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้แล้วก็ Paddleshift มีเป็น Paddleshift แบบแม่เหล็กแล้วนะครับแล้วก็เป็น Paddleshift ที่เสียงเงียบดีมากๆเลยผมไม่ชอบ Paddleshift ที่เสียงดังเท่าไหร่นะอันเนี้ย ถูกใจผมเลยนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆลองฟังอันนี้คือเสียงของ Paddleshift ของ Moza นะครับนะเนี่ยมันจะป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งอันนี้ของ Thrustmaster เสียงเงียบกว่าชอบรวมถึงน้ำหนักของเขานะครับน้ำหนักตัวนี้เนี่ยเบากว่าพวงมาลัยทุกอันที่ผมหยิบมาเทียบให้เพื่อนๆดูวันนี้เลยนะแต่ก็อาจจะด้วยความที่ตรงนี้ของเขาเป็นพลาสติกนี่แหละนะ ตัวอื่นเนี่ยมันเป็นโลหะไงแล้วมันแข็งแรงกว่า ว่าแล้วก็พูดเรื่องข้อเสียของเขาต่อเลยแล้วกันก็คือไอ้ Quick Release ตัวนี้นี่แหละผมอยากให้ Thrustmaster ใช้เหล็กได้แล้วนะมันจะได้ไม่บิดไงแล้วมันก็จะได้ทนทนด้วยอันนี้เป็นพลาสติกมันก็แอบเสี่ยงเหมือนกันแล้วแรงบิดของพวงมาลัย Direct Drive อย่าง T818 ที่ผมใช้อยู่ข้างหลังผมเนี่ยอันนี้แรงบิดมันเป็น10นิวตันเมตรเลยไง ถ้าใช้กับ T598 ที่เป็น5นิวตันเมตรก็อาจจะไม่ต้องกังวลอะไรขนาดนี้นะแต่ถึงจะใช้เป็นพลาสติกนะครับจากที่ใช้ดูเนี่ยการบิดตัวเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะไม่ได้รู้สึกว่าสังเกตได้เวลาขับอยู่นะครับ แล้วก็เอาจริงๆเนี่ย ผมติดตั้งกับ cockpit ตัวนี้ตอนนี้มันบิดจากโครง cockpit มากกว่าบิดจากไอตัวพวงตัวนี้อีกนะเพราะงั้นก็กลายเป็นว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ที่ไม่ต้องใส่ใจมากนะครับเพื่อนๆข้อเสียอย่างที่ผมไม่ชอบนะครับ ว่ากันต่อเลยตรงนี้ พวกปุ่มพวกนี้เนี่ย คือการสกรีนการกดการอะไรมันดูราคาถูกอะบอกไม่ถูกอะมันกดแล้วมันแบบ เป็นปุ่มราคาแบบไม่แพงแน่ๆไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเป็นของราคาแพงอะไม่ได้พรีเมียมกดแล้วแบบ ธรรมดามากอะแล้วก็เรื่องของ finishing ตัว housing ที่ตรงนี้เนี่ย ให้เป็นขอบคาร์บอนแท้ๆมาสักหน่อยไหม ตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์แบบดูออกง่ายเกินไปหน่อยอะ่ะคือสติกเกอร์ก็ไม่ได้แบบมี texture คาร์บอนดีๆด้วยอะ่ะ แล้วก็ที่พวงมาลัยมันเปลี่ยนได้นะครับ6รูนี้ไม่ตรงนะอันนี้เล็กกว่า พวงมาลัยของรถจริงเยอะเลยนะครับระยะมันไม่ได้นะ เราเปลี่ยนได้แค่พวงมาลัยของ Thrustmaster เท่านั้นเองนะเขาบังคับเรานะครับเอาพวงมาลัยรถจริงมาใส่ตรงๆยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆ และนั่นก็คือข้อดีข้อเสียของ Thrustmaster EVO Racing 32R Leather ตัวนี้นะครับใครสนใจก็ไปซื้อได้กับBanLeong Chin Inter นะ ผมก็มีทั้งข้อที่ชอบและไม่ชอบในพวงมาลัยตัวนี้แต่ด้วยราคาที่มันไม่สูงมากนะครับ 15,000 บาททอน10 บาทเนี่ย ก็เลยมองข้ามข้อเสียอะไรพวกนี้ไปได้รวมถึงว่าการที่เราอยู่ใน Ecosystem ของ Thrustmaster เนี่ยตัวเลือกของเราเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากและพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้โอเคนะใช้งานได้ดีไฟรอบเครื่อง LED อะไรพวกนี้ติดแล้วแบบว่ามองง่ายทำงานดีมากๆเนาะทำให้รวมๆแล้วเนี่ยผมก็ชอบพวงมาลัยตัวนี้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะใช้พวงมาลัยตัวนี้ใส่ใน t818 ของผมเป็นพวงมาลัยหลักประจำแล้วกันนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้าใครสนใจพวงมาลัยตัวนี้กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยผมได้ค่าคอมด้วยนิดนึงนะวันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกันด้วยล่ะบ๊ายบาย